ไม่ได้เห็นเออเขาก็ไม่ได้เห็น นะ เออ แต่ เอฟ ซี เห็น เอฟ ซี เป็นแสนเนี่ยเขาเห็น จริงๆป้ากองแก้ว ถ้าเป็นผมนะผมไม่ชอบผมไม่ดูเลยนะอี อีมงอีแม่ไอ้ลงไอ้ไหลไอ้นั่นน่ะผมไม่ดูใครสักคนเลยนะผมไม่ชอบอะผมไม่ชอบผมก็ไม่ดูนะเออ ถูกต้องพี่นัทลุงเขาไม่ยินดีหรอกที่จะเห็นป้าเศร้านะเออถูกต้องครับ จะมาเศร้าทำหาอะไรเออ ลุงพลก็บอกว่ามึงจะเศร้าทำไมว่ากูไม่ได้ไปตายซะหน่อยใช่ไหม จริงพี่กุสุมา จะมานั่งอมทุกข์ทำบ้าอะไร เอฟ ซี พอตอนะเข้มแข็งมากพอคนที่ตามมา มากพอคนที่ตามมาจากวันแรก แม่อุ้ยจีละวันเป็นได้ห้องแม่อุ้ยจีละวันน้ำท่วมก่อ โอ้หันว่าน้ำท่วมนักขนาดเลยบ้านเขาอ่ะ ตอนนี้ท่วมมาฮอด อำเภอนาหมื่นแล้วนะดีว่ามันบอกขึ้นดอยไปท่วมบ้านผมนะแม่อุ้ย เออมันตอนนี้มัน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 ท่วมมาถึงอำเภอแล้วนะ <laughs> มันท่วมมาถึงอำเภอแล้วนะ ป้าน้อยสวัสดีจ้า เค เค แอล พี่สมจิต นางพุทธอภัยวงศ์สบายดี จริงพระจิ๊บ แล้วก็มาบอกว่าเออ ลูกไม่ทำยังไงให้ลูกปลดปล่อยให้ให้ลูก เอ่ออะไรวะ เอ่อหลุดพ้นเขาหลุดพ้นแล้วเออเขารู้ข่าวเขาเห็นเขาได้ยินเขารู้แต่เขาไม่สนใจ เขาไม่ไปเครียดกับไอ้เรื่องไอ้พวกขี้ปากชาวบ้านเนี่ย เนี่ยเขาเรียกว่าคนหลุดพ้นนะเหมือนพระอรหันต์นะที่เขาหลุดพ้นเนี่ยก็คือจะไปนินทาตำหนิว่ากล่าวใส่ร้ายป้ายสีเขาเขาไม่ได้สนใจ ใช่ไหม อันเนี้ยเขาเรียกว่าคนที่เขาคิดได้แล้วเขามีสติแล้วเออ แต่แต่ไม่อุ้ยจีแต่ว่ามันท่วมในในอำเภอนะไม่ได้ท่วมบ้านเปิ้นเออมันมันท่วมในอำเภอเหะไม่ได้ท่วมในบ้าน น้องคงไม่ปลื้มหรอกถ้าแม่เศร้าไม่เลิกใช่ครับ สวัสดีนะป้าน้อยนะเราดีใจนับวันป้ายิ่งแข็งแกร่งมีไหวพริบ และการการเวลามันสอนให้ป้ายิ่งเข้มแข็งอดทนได้ดีมากๆเอ้ป้อมสวัสดีจ้า แล้วจะไปได้เหรอน้ำโหยน้ำที่บ้านมันท่วมแป๊บเดียว มันท่วมประมาณชั่วโมงหนึ่งมันก็ไปหมดแล้วยาย เออ มันไม่ได้ท่วมขังเหมือนกรุงเทพ มันท่วมแป๊บเดียวมันก็ไหลลง
ทำงานแล้ว คือป้ารู้ว่าโอเคทำงาน ป้าไม่ต้องอธิบายว่าคนที่ทำงานมีใคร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 บ้าง มีทีมเป็นยังไงอะไรยังไง ก็ไม่ได้ไปไม่จำเป็นต้องไปอธิบายอะไร
อืมใช่
สิ่งที่จะต้องทำทุกวันนี้ก็คือทำงาน เพราะ เอฟ ซี จะรู้เลยว่าค่าใช้จ่ายป้าต้องได้ใช้เพราะนั้นเนี่ยไหนป้าถึงขายของไงขายปลาร้า ขายอะไรก็ได้ที่ขายได้ เออที่เอามาขายแล้วมันได้อะป้าก็ขายขายขาย
อืม
มันไม่ได้ทำทุกอย่างเพื่อที่จะแบบเออให้อีกฝั่งหนึ่งรู้สึกว่าฉันมีความสุขไม่ใช่ มันมาจากข้างในว่านะ มันคุณต้องคิดสิคุณคิดตามเลยคิดตามเป็นสิ่งที่แบบ นี่เมื่อคุณเห็นเองว่า ของป้ามันออกแล้วมันมีความสุขเฮ้ยผัวอยู่ข้างในทำไมมีความสุขวะ อย่าไปคิดแง่เดียวว่าเฮ้ยคุณรอดแล้วคุณมีความสุข ไม่ใช่ คุณต้องคิดอีกสิว่า มันมีอะไรดีๆข้างหลังหรือเปล่า
ต้นมาศาลอุทธรณ์น่ะ มันเป็นหลักทรัพย์ที่เช่ามา เจ็ดแสนกว่ามันเป็นหลักทรัพย์มูลค่าเจ็ดแสนกว่ามันไม่ใช่เงินสดนะไอ้แสนดีนะ สลาดอะให้มันสลาดให้มันรอบด้านหน่อยไม่ใช่ว่าสลาด โง่ๆนะ เออแล้วมาหาว่ากูต้องมาหลอกลวงอย่างง้นอย่างนี้ เออ สลาดแบบโง่ๆเลิกได้แล้วนะ หลายรอบแล้วนะไอ้แสนดีนะไอ้เฮียตัวนี้นะ เออ เงินประกันของป้าแตนนะที่ประกันที่ผ่านมามันเป็นหลักทรัพย์ที่เช่าเขา สิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดแสนกว่านั่นก็เท่ากับเจ็ดหมื่นกว่านะที่เช่าเขาไปนะก็เช่าทิ้งเช่าทิ้งเช่าศาลอุทธรณ์แล้วก็มาเช่าเออเช่าศาลชั้นต้น พอศาลชั้นต้นจบก็ต้องมาเช่าศาลอุทธรณ์อีกรอบหนึ่ง พอเช่าศาลอุทธรณ์จบก็ต้องมาเช่าศาลฎีกาอีกรอบหนึ่งแต่ว่าศาลฎีกาเนี่ย เช่าแล้วไม่น่าจะพอก็ต้องขยับเพิ่มอีก ก็ต้องเป็นเหมือนทนายรัชพลพูดหมายถึงว่า เอ่อเช่าหนึ่งล้านเช่าสามล้านเออถ้าเช่าหนึ่งล้านก็เป็นเงินเท่าไหร่อ่ะเพราะว่า เมื่อเช้าเห็นใครเม้นว่าเดี๋ยวถ้าเป็นศาลฎีกาต้องสิบห้าเปอร์เซ็นต์หนึ่งล้านก็เท่ากับแสนห้า เออสามล้านก็เท่ากับเท่าไหร่สี่แสนห้า เออ ต้องเช่าเขาต้องหาเงินไปเช่าเขาตัวเองไม่มีทรัพย์สิน อ่า มีทรัพย์สินก็มูลค่ามันก็ไม่ถึง ฉลาดแบบโง่ๆนะ เถียง เขาหาเงินเนี่ยไม่ใช่ว่าเอาเงินสดไปไปไปจ่ายเขาหาเงินได้เขาต้องไปเช่าหลักทรัพย์ แล้วอยากได้ข้อมูลที่อะไรกันนักกันหนาเนี่ยอยากได้มึงมาขอกูเนี่ย เออมึงแค่ มึงโอนเงินไปให้ป้าแตนสี่แสนห้าเนี่ยกูให้เลยข้อมูลทุกอย่างเลยของแท้ด้วย ไม่ต้องมโน เออไม่ต้องมโนเดี๋ยวกูขายเองข้อมูลน่ะแต่มึงต้องโอนสี่แสนห้าให้ป้าแตนไปเช่าหลักทรัพย์ นะ เงี่ยนจริงๆเลยอยากจะรู้ข้อมูลอยากจะรู้เขาไว้หมดเลย เขาไม่ให้แม่งก็อยากรู้อยากรู้อยากรู้ไปทำมีอะไรถามคำหนึ่งดิ เออ กูรู้กูยังไม่พูดเลยฮะ พูดแล้วมีประโยชน์อะไรได้ประโยชน์อะไร เออ ในกอในขอในคอในงอ เป็นทนายแล้วได้ประโยชน์อะไร ฮะ มึงได้ประโยชน์อะไรถามคำหนึ่งดิ อยากรู้อยากรู้อยากรู้ทำส้นตีนอะไรวะ เออ
อย่างป้าต้องเตรียมพร้อมเอาไว้ ในช่วงที่ทนายกำลัง เอ่อเรียกว่าอะไร ร่างฎีกาหรือเขียนฎีกานะ ตรงนั้นเนี่ยระหว่างเนี่ยป้าคือหาค่าใช้จ่าย หาเงินเก็บไว้เพื่อจะจ่ายค่าใช้จ่ายในข้างหน้าหน้าที่ป้ามีตรงนี้ แล้วก็หน้าที่เรื่องเกี่ยวกับคดีความ ทนาย ท่านทำงานแล้วเหมือนป้าบอกวันนี้ท่านทำงานแล้วทำงาน จะกี่คนจะอะไร ป้าก็ไม่เป็นต้องแจกแจง หรือไม่ต้องบอกใครรู้แต่ว่าบอก
เออ
เอฟ ซี ว่ามีมีทีมทนายมา
แล้ว จะแจกแจงทำไมอ่ะได้ประโยชน์อะไรถามคำหนึ่งเนี่ยอยากรู้นี่ได้ประโยชน์อะไรต้องให้ป้ามาบอกให้ป้ามาพูด ถามคำมึงได้ประโยชน์อะไร มึงรู้ชื่อไปแล้วมึงได้ประโยชน์อะไร มึงจะไปแบล็กเมย์เขาหรือไงฮะพอรู้ว่าไอ้คนนี้เป็นทนายมึงจะต้องเฮ้ยไปหาคดีไปใส่มันนะเออไปแลกคดีกันอะไรอย่างนี้เหรอ นะไปแบล็กเมย์เขาอย่างนี้เหรอ เออมันเคยทำบ่อยใช่ไหมหรือว่ายังไง
อี พี พิเศษ เปิดตู้เสื้อผ้าของ
ใช่ไหม อยากรู้ไปทำเพื่ออะไร เออรู้ไปก็ไป พอพอรู้ชื่อเขารู้อะไรเขาก็ไป ไอ้ก้าวก่ายเขาเออไปละเมิด ความละเมิดความส่วนตัวเขาแทนที่เขาจะได้ทำการทำงาน เออ เขาไม่ใช่ทนายหิวแสง นะ เขาทำงานเขาตั้งหน้าตั้งตาทำงานไม่ต้องไปบอกใครว่าทำอะไรถึงไหนแล้วไม่ต้องไปบอก อะไรกันนะกันหนา
ทำงานแล้ว อ่าเป็นขั้นเป็นตอนไปแล้วก็คุยรายงานป้าตลอดว่าอันนี้ขั้นนี้อันนี้ขั้นนี้ต้องทำนี่ก่อนอันนี้ก่อน เอกสารทุกอย่างป้าส่งให้ทนายหมดแล้วตั้งแต่ชั้นตำรวจยันชั้น
เนี่ย เนี่ย เอฟ ซี ที พี เนี่ยป้าพูดแค่นี้เขาก็รู้เรื่องแล้วก็คือมีแล้วอ่ะทนายมันมีแล้วอ่ะเออ มีแล้วแล้วจะทำไม มันมีแล้วอ่ะจะอะไรกันนักกันหนา เออจะไปเดาว่าเป็นใครทำไม เออ ไปก่อกวนเขาเหรอ
ยันทุกอันล่ะนะเพราะว่าต้องอ่านหมดต้องอ่านหมดต้องดูหมด